รีวิวครีมซองเซเว่นจาก MizuMi ทั้ง สาม สูตร สาม สีนี้ สูตรไหนใช้ยังไงเหมาะกับสิวอะไรบ้างน้องโก้จะมาแชร์ให้ฟังในคลิปนี้ครับ สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ กลับมาพบกับน้องโก้นะครับที่ Channel Hugo Bearrry กันอีกแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับน้องก็จะมารีวิวครีมซองเซเว่นถูกแล้วก็ดีจากแบรนด์ MizuMi ทั้ง สาม สูตร สาม สีนี้เลยนะครับ ล่าสุดตอนนี้นะครับทาง MizuMi นะครับเขามีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สาม สูตรนี้น้องก็จะมารีวิวให้ฟังว่าเจ้า สาม สูตรนี้ สาม สีนี้เหมาะกับผิวประเภทไหนสิวแบบนี้สิวประเภทนี้ต้องใช้กับสูตรนี้สีนี้ แล้วก็สูตรนี้สีนี้ใช้แบบไหนใช้ยังไงนะครับเอาเป็นว่าในคลิปนี้น้องก็จะมารีวิวให้ฟังทั้งหมดทั้ง สาม สูตรเลยครับแต่ก่อนจะไปชมน้องก็ฝากกดติดตามกด subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนั่นเองครับถ้าใครกดเรียบร้อยแล้วนะครับติดตามชมกันได้ในคลิปนี้เลยครับเอาละครับเรามาดูภาพรวมกันก่อนดีกว่านะครับว่าทั้ง สาม สูตร สาม สีนี้เขามีอะไรที่น่าสนใจบ้างน้องก็จะเริ่มไล่ตั้งแต่เจ้าตัวที่ออกมาตั้งแต่ตัวแรกนะครับนั่นคือเจ้าเจลแต้มสิวเปปไทด์ตัวนี้เลยนะครับส่วนตัวนี้นะครับนั่นก็คือเจ้าตัวเซรั่มลดรอยสิวนั่นเองนะครับและล่าสุดที่เพิ่งจะออกมาก็คือเจ้าตัวโคลนพอกสิวซัลเฟอร์นั่นเองนะครับถ้าอย่างนั้นนะครับเราไปดูกันที่ไอเทมแรกก็คือเจ้าเจลแต้มสิวเปปไทด์ตัวนี้ดีกว่าครับสำหรับซองแรกนะครับนั่นคือเจ้าซองสีฟ้าจาก MizuMi ตัวนี้นะครับเขามีชื่อว่าเจลแต้มสิวเปปไทด์นะครับหรือว่า MizuMi เปปไทด์ acne Gel นั่นเองครับซึ่งคุณสมบัตินะครับของเจ้าซองสีฟ้าเจลแต้มสิวเปปไทด์ตัวนี้นะครับเขามีส่วนช่วยในเรื่องของการลดการอักเสบของสิวนะครับให้ลดลงเนี่ยภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับแล้วก็ทำให้สิวอักเสบที่เกิดขึ้นนะครับยุบลงได้ภายใน สาม วัน และยังมีส่วนช่วยในเรื่องของการลดรอยแดง รอยสิว รอยแผลเป็นจากสิวเนี่ยให้เกิดขึ้นได้น้อยลงเมื่อใช้เจ้าตัวนี้อีกด้วยนะครับเจ้าตัวนี้นะครับส่วนผสมหลักๆนั่นก็คือเจ้าตัวเปปไทด์จากพืชนั่นเองนะครับเจ้าตัวนี้เขาจะมีส่วนช่วยในเรื่องของการฆ่าเชื้อสิวนะครับแล้วก็ลดอาการอักเสบลงได้ และนอกจากนั้นนะครับก็ยังมีวิตามิน บี สาม แล้วก็ยังมีสารสกัดจากชะเอมเทศ ช่วยในเรื่องของการลดรอยแดง รอยดำ รอยแผลเป็นจากสิวให้ดูจางลงนั่นเองครับซึ่งเนื้อของเขานะครับจะเป็นเนื้อแบบนี้เลยครับคุณผู้ชมจะเป็นเนื้อเจลใสๆแบบนี้นะครับแล้วเวลาเกลี่ยเนี่ยเกลี่ยได้ง่ายแล้วให้ความชุ่มชื้นกับผิวได้ค่อนข้างดี สิ่งที่น้องโก้ชอบจากเจ้าตัวนี้นะครับน้องโก้รู้สึกว่าเวลาเราทาลงไปบนสิวอักเสบแล้วเนี่ยมันไม่แสบแล้วมันก็รู้สึกว่ามันเคลือบสิวอักเสบของเราได้ค่อนข้างดีนะครับถึงเวลาตอนเย็นไปแล้วเนี่ยนะครับรู้สึกว่าเจ้าตัวเนี่ยนะครับมันยังเคลือบสิวอยู่ แล้วก็รู้สึกว่าการอักเสบของสิวเนี่ยมันลดลงได้จริงๆนะครับฉะนั้นนะครับน้องโก้สรุปให้ฟังอีกทีนะครับสำหรับเจ้าซองสีฟ้าเจลแต้มสิวเปปไทด์จาก MizuMi ตัวนี้นะครับบอกได้เลยว่าเจ้าตัวนี้นะครับเขาจะเหมาะมากๆกับคุณผู้ชมที่มีปัญหาเรื่องสิวอักเสบนะครับกำลังแดงๆเป่งๆนะครับรู้สึกว่ามันเจ็บๆเป็นไตๆเนี่ยเอาเจ้าตัวนี้นะครับแต้มได้บ่อยเท่าที่ต้องการเลยนะครับแล้วที่สำคัญคือมันจะทำให้สิวของเรานะครับยุบลงได้เร็วนะครับแล้วก็ไม่เกิดรอยแดง รอยดำจากสิวตามมาด้วยนะครับน้องโก้เนี่ยใช้มาหลายซองแล้วอยากบอกว่าตัวนี้ได้ผลดีมากๆครับต่อมานะครับเรามาดูกันที่ซองที่สองนะครับนั่นคือเจ้าสูตรสีเขียวสูตรนี้ตัวนี้คือเซรั่มลดรอยสิวนะครับเขามีชื่อว่า MizuMi บี ทรี Acne Concentrate Serum นั่นเองครับซึ่งคุณสมบัตินะครับของเจ้าเซรั่มลดรอยสิวสูตรสีเขียวตัวนี้นะครับเจ้าตัวนี้เขาบอกว่ามันจะช่วยในเรื่องของการลดรอยแดงรอยดำที่เกิดจากสิวเนี่ยนะครับให้จางลงได้ภายในเจ็ดวันนะครับและที่สำคัญคือเจ้าตัวนี้นะครับมันจะช่วยในเรื่องของการทำให้ผิวเนี่ยดูสว่างดูกระจ่างใสแล้วก็ลดโอกาสการเกิดสิวอีกด้วยนะครับซึ่งส่วนผสมหลักๆนะครับของเจ้าตัวนี้ซึ่งมีความเข้มข้นมากๆนะครับนั่นคือเจ้าตัววิตามิน บี สาม นะครับหรือว่าเจ้าตัวไนอาซินาไมด์ที่มีความเข้มข้นถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับถือว่าสูงมากๆเจ้าตัวนี้นะครับจะช่วยในเรื่องของการลดรอยดำลดรอยแดงนะครับแล้วก็รอยสิวต่างๆเนี่ยให้ดูจางลงได้อย่างรวดเร็วนะครับแล้วนี่นะครับคุณผู้ชมสำหรับเจ้าเนื้อเซรั่มของเซรั่มลดรอยสิวของเขานะครับมันก็จะเป็นเนื้อเซรั่มสีใสๆแบบนี้แล้วเวลาเกลี่ยเนี่ยนะครับรู้สึกว่ามันจะมีความหนืดๆเล็กน้อยครับคุณผู้ชมแล้วก็เกลี่ยได้ง่ายแต่ให้ความชุ่มชื้นได้อย่างดีมากๆนะครับเจ้าตัวนี้นะครับน้องโก้ชอบทาบริเวณรอยดำหรือว่ารอยสิวที่เราเคลียร์สิวออกไปแล้วเรารู้สึกว่ามันจะมีความแสบเล็กๆน้อยๆนะครับถ้าเราเพิ่งจะกดสิวไปเนี่ยมันจะรู้สึกว่ามันมีความแสบนะครับแต่ก็ไม่ได้แสบนานนะครับแสบแป๊บเดียวแล้วก็หายไปเจ้าตัวนี้นะครับมันจะมีความรู้สึกว่ามันเคลือบเคลือบผิวสักนิดนึงนะครับแล้วก็เราสามารถที่จะเกลี่ยมันให้มันซึมลงไปได้เร็วมากขึ้นแล้วก็สามารถลง skincare ขั้นตอนอื่นได้อย่างง่ายมากขึ้นนะครับโดยที่มันไม่เหนียวเนอะหนาแล้วก็ซึมได้อย่างรวดเร็วมากๆนะครับเนี่ยนะครับน้องโก้ทาลงไปแล้วแล้วก็ซึมไปเรียบร้อยหมดแล้วครับสำหรับเจ้าไอเทมเนี้ยนะครับน้องโก้บอกเคล็ดลับนิดนึงนะครับวิธีการใช้ให้ได้ผลดีมากๆก็คือยิ่งคุณผู้ชมนะครับไปกดหัวสิวเคลียร์สิวมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็ยิ่งมาใช้ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้เนี่ยแล้วก็อยากจะบอกเลยว่ามันสามารถเคลียร์พวกรอยสิวรอยดำจุดด่างดำรอยแผลเป็นจากสิวได้เร็วมากขึ้นเท่านั้นและที่สำคัญคือต้องใช้ร่วมกับกันแดดด้วยนะครับก็จะยิ่งเห็นผลลัพธ์ได้อย่างดีมากขึ้นครับและสำหรับซองสุดท้ายนะครับซึ่งเป็นไอเทมใหม่ล่าสุดจาก mizumi นะครับนั่นคือเจ้าสูตรสีดำซองนี้นั่นเองนะครับเขามีชื่อว่า MizuMi Sulfur Acne Clay นะครับหรือว่าโคลนพอกสิวซัลเฟอร์นั่นเองครับซึ่งคุณสมบัตินะครับของเจ้าซองสีดำสูตรนี้นะครับเขาก็เป็นโคลนพอกสิวที่ช่วยจัดการในเรื่องของปัญหาสิวอุดตันแล้วก็สิวผดอย่างได้ผลดีมากๆนะครับช่วยในเรื่องของการทำให้สิวอุดตันนะครับหลุดออกได้ง่ายขึ้นแล้วก็สิวผดเนี่ยยุบตัวได้อย่างเร็วมากขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้รูขุมขนเราดูเรียบเนียนดูกระชับมากขึ้นแล้วก็ความมันส่วนเกินของผิวเนี่ยจะดูลดลงนั่นเองนะครับด้วยส่วนผสมหลักๆนะครับนั่นคือเจ้าตัว Bio Sulfur ถึง สามเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งมีความเข้มข้นสูงมากๆเจ้าตัวนี้นะครับเป็นแร่ธาตุที่สำคัญและก็จำเป็นมากๆกับผิวของเรานะครับช่วยในเรื่องของการลดการอุดตันของสิวนะครับแล้วก็สามารถทำให้สิวอุดตันเนี่ยหลุดออกได้ง่ายขึ้นผิวสิวผดเนี่ยนะครับยุบตัวได้อย่างเร็วมากขึ้นแล้วก็ช่วยให้สิวอักเสบเนี่ยยุบลงนั่นเองครับนี่นะครับคุณผู้ชมเนื้อโคลนของเขานะครับมันก็จะเป็นเนื้อโคลนสีขาวๆแบบนี้ครับคุณผู้ชมแล้วเวลาเราเกลี่ยเนี่ย สามารถเกลี่ยได้ง่ายนะครับ ซึ่งน้องโก้รู้สึกว่าเจ้าตัวเนี่ยนะครับเนื้อโคลนของเขามันเกลี่ยได้ง่ายกว่าพวกโคลนพอกหน้าทั่วๆไปนะครับ แล้วเวลาเราเกลี่ยลงไปแล้วเนี่ยเจ้าตัวเนี่ยนะครับกลิ่นของเขามันอาจจะค่อนข้างแรงนะครับด้วยสารสกัดที่เป็นเจ้าตัวซัลเฟอร์ สามเปอร์เซ็นต์ นี้แหละนะครับ แต่ก็ไม่ได้มีผลอะไร เพราะว่าเจ้าตัวเนี้ยข้อดีของเขาคือ มันไม่ได้ใส่น้ำหอมมานะครับ แล้วก็วิธีใช้คือเจ้าตัวเนี้ยนะครับเราสามารถพอกได้ทั่วใบหน้าเลย หรือว่าจะแต้มเฉพาะจุดบริเวณที่เราเป็นสิวก็สามารถใช้ได้ครับเจ้าตัวนี้นะครับเหมาะกับคุณผู้ชมที่ต้องการหาไอเทมเสริมเอาไว้พอกหน้าช่วยจัดการในเรื่องของการเคลียร์ปัญหาสิว แล้วก็มีความมันรูขุมขนที่มันอุดตันง่ายๆ แล้วก็ดูไม่เรียบเนียนนะครับน้องโก้บอกได้เลยครับว่าเจ้าตัวนี้สามารถเอาไปใช้ได้เลย แล้วก็สามารถใช้ได้สัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้งนะครับ จะพอกทั่วหน้าก็ได้แล้วค่อยล้างออกในตอนเช้านะครับ หรือว่าจะทาทั่วหน้าทิ้งไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที แล้วก็ค่อยล้างออกก็ได้นะครับน้องโก้แนะนำมากๆเพราะว่าได้ลองใช้แล้วรู้สึกว่ามันได้ผลดีจริงๆครับเอาละครับคุณผู้ชมเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเจ้าไอเทมครีมซองเซเว่นจาก MizuMi ทั้ง สาม สูตร สาม สีนี้น้องโก้มารีวิวแล้วก็มาแชร์ฟังแล้วว่าแต่ละสูตรแต่ละสีเป็นอย่างไรเหมาะกับใครบ้างนะครับใครมีปัญหาสิวแบบไหนเลือกตามนี้เลยนะครับน้องโก้มาแชร์ฟังแล้วลองเอาไปใช้กันดูนะครับทั้ง สาม ซองนี้คุณผู้ชมสามารถไปหาซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับทุกสาขาเลย ราคาซองละ สี่สิบเก้า บาทเท่านั้นเองครับสำหรับในคลิปนี้นะครับน้องโก้หวังว่าทุกคนน่าจะชอบแล้วก็น่าจะได้รับประโยชน์กันมากๆนะครับถ้าคุณผู้ชมคนไหนนะครับที่มีข้อสงสัยมีปัญหาเกี่ยวกับการใช้เจ้า MizuMi ทั้ง สาม สูตร สาม สีนี้แชร์มาบอกน้องโก้ได้ที่ด้านล่างคอมเมนต์มาได้เลยนะครับน้องโก้จะมีเวลาก็จะรีบมาตอบให้นั่นเองครับสำหรับในคลิปนี้นะครับน้องโก้ไปแล้วครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ บ๊ายบาย